สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เช้าวันหยุดเนาะจ้า พ้อกันคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่สวนผักจ้า สิพาไปตัดบรอกโคลีคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ ก็ตัดไปหลายรอบแล้วเนาะจ้านี่ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า มันตรงกับวันธรรมดาก็บ่ได้ถ่าย ก็ตัดไปจนว่าห่างแหน่แล้วจ้าพี่น้อง ในส่วนของมื้อนี้ก็มาตัดขายคือเก่าล่ะจ้า ตอนนี้ก็เช้าอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นเนาะจ้า พ้อกันอยู่กลางแปลงผักในไร่นาหม่องเก่าล่ะจ้านี่ เป็นแปลงบรอกโคลีสองแปลงที่ปลูกไว้นั่นล่ะจ้า ส่วนนั่นผักอันกะหล่ำดอกนั่นก็คือตัดขายเบิดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ดอกก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็โคบแล้วจ้าพี่น้อง เต็มที่พอตัดแหน่ซุดอกแล้วเนาะจ้า ก็ย่างหาเลือกตัดเอาดอกที่มันใหญ่ก่อนเนาะจ้านี่ แต่จริงๆแล้วก็พอเก็บแหน่ซุดอกแล้วจ้านี่ มันก็ปลูกพร้อมกันเนาะจ้า ปลูกพร้อมกันออกดอกพร้อมกัน ก็โคบพร้อมกันจ้าพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่จ้า ตัดไปโชว์ไปเนาะจ้า ดอกนั้นก็พอตัดคือกันจ้านี่ ดอกนี้ค่อนข้างจะใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง เป็นผักปลอดสารเด้อจ้านี่ เบิ่งจากอันใบผักได้เนาะจ้า มีตั้งแต่ฮอยอันบ้งฮอยหนอนจ้าพี่น้อง มีฮอดมดแดงเนาะจ้า มดแดงที่เราขึงเชือกกันลงให้มันมากินหนอนนั่นล่ะจ้านี่ เชือกที่ขึงไว้เนาะจ้า เพื่อให้มันนั่นไต่ลงมากินหนอนจ้า มากินหนอนเก็บหนอนเก็บบ้งขึ้นไปรังมันเนาะจ้าพี่น้อง วิธีการตัดก็คือเก่าเนาะจ้า ตัดขึ้นไปเทิงต้นเทิงใบเทิงดอกแบบนี้เนาะจ้า แล้วจั่งสิไปตัดแต่งอยู่เทิงคูสาเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ตัดขึ้นไปเทิงต้นแบบนี้เนาะจ้า น้ำนี่ก็ยังปล่อยลงใส่คลองบ่ขาดเด้จ้า เพื่อบ่ให้ผักมันขาดน้ำเนาะจ้า คันผักขาดน้ำก็จะขมแคะแกนเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เราก็ปล่อยน้ำใส่คลองไว้ตลอดเนาะจ้า เพราะว่าบรอกโคลีนี่หลังจากตัดแล้วบ่ได้รื้อแปลงถิ้มเด้จ้า ก็จะรดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยต่อเนาะจ้า แล้วก็สิเก็บแขนงมันขาย ก็รดน้ำไว้ขายไปเรื่อยๆจ้า ขายแขนงไปเรื่อยๆเนาะจ้า ช่วงที่มันแตกเป็นแขนงเนาะจ้า ช่วงที่จะได้เก็บแขนงขายก็สิพาพี่พาน้องมาเก็บคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิตัดหลายเติบอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ก็ดอกเริ่มแก่แล้วเนาะจ้า ก็สิฟ้าวเคลียร์ผักออกให้มันเบิดเนาะจ้าบัดนี้ ก็บ่ได้ขายแพงอิหยังดอกจ้าพี่น้อง ก็ขายอั่นสามหัวยี่สิบจ้าตอนนี้ นี่เนาะจ้า ยายเลาก็หาเปิดหาเลือกเอาตั้งแต่ดอกที่มันใหญ่ก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วจากนี้ก็สิพากันไปปลูกผักต่อเนาะจ้า ปลูกผักรดน้ำผักเนาะจ้าที่อยู่เทิงคูสาพู้นล่ะ ปลูกหอมข่าไว้เนาะจ้า บ่ทันได้แล้วคักตั้งแต่มื้อวานเนาะจ้า เก็บเสร็จแล้วก็โยนไว้ข้างแปลงเนาะจ้า พี่น้องสังเกตเด้อจ้านี่จะมีเชือกขึงเนาะจ้า ขึงตั้งแต่หัวแปลงจนว่าท้ายแปลงเนาะจ้า แล้วก็เชือกนี้ก็ขึงขึ้นไปเทิงต้นไม้เนาะจ้า ก็เคยเว้าให้ฟังหลายคลิปแล้วเนาะจ้า เป็นการนั่นขึงให้มดแดงส้มเนาะจ้า ไต่ลงมาเก็บกินหนอนกินเพลี้ยอยู่ในแปลงผักเนาะจ้า แล้วก็ขนขึ้นรังไป ได้ผลดีมากเด้อจ้าพี่น้อง วิธีการนี้เนาะจ้า มดแดงหลายๆอยู่เทิงอั่นต้นบักม่วงนั่น ไต่ลงมาขนเอาหนอนอยู่ในแปลงผักเนาะจ้า ขึ้นไปรังมันเนาะจ้า เป็นอาหารมดแดงส้มไปเนาะจ้าพี่น้อง มดแดงได้อาหารเต็มที่เนาะจ้า ฮอดยามนั้นก็ไข่เร็วจ้า นี่จ้าโชว์จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องกำลังงามจ้าสามดอก บัดนี้สิพาไปเบิ่งเสาหม้องขึงเชือกเนาะจ้า นี่จ้าเสาขึงเชือกแล้วก็ต่อขึ้นไปใส่ต้นไม้เนาะจ้าพี่น้องมดแดงก็ไต่ลงมาแบบนี้ล่ะจ้า มาเก็บกินหนอนกินนั่นเพลี้ยเนาะจ้าแล้วก็ขนกลับขึ้นรังไปจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้านี่ มีเทิงแมงเนาะจ้าแมงศัตรูพืชนี่ล่ะ แล้วก็มีเทิงหนอนเนาะจ้าแล้วก็ไต่ขึ้นรังไปแบบนั้นเลยจ้าบักม่วงก็กำลังออกดอกเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยบัดนี้เราก็ขนนั่นผักขึ้นมาเทิงคูสาจ้าพี่น้องหม้องเก่าเรานั่นล่ะ ก็มาตัดแต่งใบออกเนาะจ้า ตัดแต่งใบออกแล้วก็สิเอามาแพ็กเป็นถุงจ้าบัดนี้ วิธีการก็คือเก่าจ้าตัดใบออกให้มันเบิดเนาะจ้าใบใหญ่ ใบขอบใบใหญ่เนาะจ้าตัดออกให้หมดเหลือตั้งแต่ใบน้อยๆกับดอกเนาะจ้าพี่น้อง ตัดออกมาแล้วก็สิเป็นดอกประมาณนี้เนาะจ้า ตอนนี้ดอกก็เริ่มแล้วจ้าพี่น้องก็เริ่มแก่แล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็สิฟ้าวเคลียร์เนาะจ้าตัดขายให้มันหมดจ้าพี่น้องบัดนี้ พอเราตัดใบเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าในส่วนของใบคาบหมู่นี้ ก็สิโยนลงให้ปลาเนาะจ้า แล้วก็สิมากองจ้ากองเป็นกองแล้วจั่งสิแพ็กถุงเนาะจ้า ดอกก็มีหลายรุ่นจ้าพี่น้อง มีเทิงดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะจ้าดอกงามดอกขี้ร้ายปนกันไปเนาะจ้า อากาศก็ร้อนร้อนหนาวหนาวจั่งว่าล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดเป็นอั่นกองจ้าบัดนี้สิมาเฉลี่ยก่อนเนาะจ้ากองละยี่สิบบาท ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันไปเนาะจ้าแต่ว่าแต่ละกองนี่สิให้มีสามดอกจ้า นี่เนาะจ้ากองละยี่สิบบาทเด้อนี่จ้านี่มีสามดอกเนาะจ้าแต่ละกอง บัดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้สิแพ็กถุงเนาะจ้า ราคานี้ก็ถือว่าโอเคจ้าบ่ถูกบ่แพงเนาะจ้าสำหรับอีสานบ้านเรา นี่เนาะจ้าให้เบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องนี่สามดอกยี่สิบเนาะจ้าดอกบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะจ้าดอกกำลังดีเฉลี่ยกันไปเนาะจ้ากองละยี่สิบบาท กองสุดท้ายเนาะจ้านี่ยายเลาว่ามันดอกน้อยเนาะจ้าดอกน้อยกองนี้ก็แถมไปเลยจ้าให้สี่ดอกเนาะจ้า ยี่สิบบาทจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อั่น สิบเอ็ดกองคือเก่าเนาะจ้าสิบเอ็ดกองก็ได้เงินสองร้อยยี่สิบบาทจ้านี่ผักที่ตัดมื้อนี้เนาะจ้า ก็ขายประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องก็บ่ได้ถือว่าได้ถูกเนาะจ้าแล้วก็บ่ได้ขายแพงอิหยังมากมาย เสร็จแล้วก็หอบใบผักลงให้ปลาจ้าเป็นอาหารปลาไปอีกเนาะจ้านี่ ทั้งได้เป็นอาหารปลาเนาะจ้าทั้งได้ฆ่าไข่หนอนไข่แมงบ้งเนาะจ้า บัดนี้ก็สิขอตัวแล้วจ้าพี่น้องเสร็จจากนี้ก็สิมาอั่นแพ็กเป็นถุงเนาะจ้า แพ็กเป็นถุงแล้วก็สิรอแม่ค้าเพิ่นออกมารับเอาเนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปเนาะจ้าก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า